ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปุถุชน สองประเภท คำว่าปุถุชน นั่นก็หมายถึงว่า คนที่ มีกิเลสหนาแน่นหรือว่าหนาแน่นไปด้วย กิเลส คนที่ยังมี กิเลสมาก นั่นก็หมายถึงว่าคนธรรมดาทั่วๆไป เป็นผู้ที่สามารถที่จะทำ ผิดอะไร ก็ไปด้วยอำนาจของ ปุถุชนก็คือ เป็นผู้ที่ หนาแน่นไปด้วยกิเลส กิเลส เครื่องเศร้าหมองใจก็จะนำพาไปให้ทำ ผิดศีลผิดธรรม ที่สุดแล้วตัวเองก็ตกต่ำลงไปเรื่อยๆทีนี้คำว่าปุถุชนเนี่ย ในทางพุทธศาสนาก็แยกออกเป็น สองประเภทประเภทแรกก็คือ อันธ ปุถุชน นั่นก็หมายถึงว่าปุถุชนที่ยัง มีความมืดมน นั่นก็หมายถึงว่าไม่มีปัญญา ยังมืดมนด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา เป็นผู้ที่ ประพฤติในเรื่องของผิดศีลผิดธรรม ทำบาปทำกรรมทำอกุศล ด้วยความมืดมน มันก็ยิ่งจะนำพาตนเองให้มืดมนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผิดศีลผิดธรรม ฉะนั้น เมื่อเป็นปุถุชนแล้ว เมื่อมีความมืดมนแล้วสิ่งที่จะทำก็คือ ทำให้ตนเองตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ความหนาแน่นของกิเลส ก็มากขึ้นเรื่อยๆ ปุถุชนอีกประเภทหนึ่งก็คือ กัลยาณปุถุชน นั่นก็หมายถึงว่า ปุถุชนที่ มีคุณงามความดี ยังรู้จัก ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา ถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวจะมีกิเลสผ่านเข้ามาแต่ก็ยับยั้งชั่งใจได้ ทำตัวให้ อยู่ในสิ่งที่ดีที่งาม เป็นที่ยกย่องของคนทั้งหลาย กัลยาณปุถุชนก็คือเป็นผู้ที่มีความดีความงาม หรือว่าทำความดีความงามให้กับตนเอง ได้มากนั่นเอง ก็ยังมีความฉลาดยังมี ความที่กระตือรือร้น ทำให้ตนเองนั้น สูงขึ้นได้ ด้วยความเป็นกัลยาณปุถุชน ความเป็นปุถุชนก็จะเบาบางลง ความมืดมนด้วยอำนาจของ กิเลส ก็จะเบาบางลง จางซาลง เพิ่มด้วยกุศลเพิ่มด้วย การให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา ก็จะมี ความเบาสบายในเรื่องของการ ละกิเลสได้ ปุถุชนทั้งสองประเภท อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องเจริญปัญญาในการประพฤติปฏิบัติ สืบต่อไปเจริญพร